นี่มันเป็นผู้ชายของนางเอกหัวหลงเย่ไม่ได้เด็ดขาดเลยล่ะ ขอบคุณมาก แต่ว่าครั้งหน้าเจ้าไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ เพราะว่าข้าจัดการเองได้ ฮ่าย นางทำไมถึงได้หลับอีกแล้วเหรอเนี่ย 3 วันต่อมา พิธีกำจัดวิญญาณชั่วร้ายเสร็จสิ้นแล้วนะท่านอาจารย์หวยซานได้เพิ่มยาในหมู่บ้านเพื่อสกัดกั้นวิญญาณชั่วร้ายแล้วล่ะ พวกเจ้าไม่ต้องกลัวนะ ขอบคุณพวกท่านมากเลยนะ ข้าจะกลับไปที่นิกายก่อนนะ พบกันที่ลานบ้านของเจ้า อืม เข้าใจแล้วล่ะ จริงด้วย ข้าจำได้ว่าข้าแสดงความปรารถนาดีต่อกู้จุนเฉาในเวลานี้นี่นะ ถ้าหากว่าไม่ทำตามโครงเรื่องนี้แล้วก็ข้าก็จะติดอยู่วันที่ 15 มีนาคม อายุ 13 ตลอดเลย ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางแล้วล่ะนะ เจ้าตามข้าไปที่ประตูด้านใน เหตุใดนางถึงได้ทำแบบนี้กันล่ะ ขอบคุณมากศิษย์พี่สำหรับความรักของท่าน ข้าจะใช้ความสามารถส่วนตัวเพื่อเข้าไปที่ประตูด้านในเอง เจ้าพูดอะไรของเจ้าเนอะรีบตอบตกลงศิษย์พี่เร็วเข้า นี่ เจ้าพูดอะไรเนะรู้หรือไม่ว่าตอนนี้ศิษย์พี่นะถือว่ารับเจ้าเข้าไปแล้วนะ ที่พวกเจ้าพูดนะข้าเข้าใจหมดแล้ว แต่ว่าหลังจากที่ข้าได้รู้จักกับพี่สาวข้าก็ได้เข้าใจว่า นางไม่เคยสนใจข้าเลย แต่ว่าเหตุใดนางถึงได้เว้นให้ข้าเข้าไปในประตูนี้ได้กันล่ะ ศิษย์ เอาละถ้าอย่างนั้นเจ้าก็สู้ๆก็แล้วกันนะ ข้าจัดการเรื่องนี้เสร็จแล้ว อยากจะมาหรือไม่มาก็แล้วแต่เจ้าเถอะ ศิษย์พี่นี่มันอะไรกันนะ ศิษย์พี่กุ้ยไหม เออแย่แล้ว นี่ศิษย์พี่ นางไม่เป็นไรแต่ดูเหมือนว่านางจะหลับไปแล้ว เดี๋ยวนี่ก็หลับได้อย่างนั้นเหรอเนี่ย หลับลงได้ไงอะ นี่พวกเจ้าจะแบกเกี้ยวไปทำไม ว่าแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับกุ้ยเหมยอย่างนั้นเหรอ คุณหนูกุ้ยเหมยจู่ๆก็ หลับไปแล้วนะขอรับ เฮ้ย เจ้านี่จริง ๆ เลยนะกุ้ยเหมย เหตุใดถึงได้หลับลง รีบตื่นนี่เลยนะรีบตื่น เอ้ยเดี๋ยวนะ เจ็บนั่นเนี่ยข้าแค่อยากนอนก็เท่านั้นเองนะอยากนอน อีกเดี๋ยวข้าจะไปเรียนวิชาฟันดาบถ้าหากว่าเจ้าไม่ไปแล้วก็เขาต้องโกรธเจ้าแน่ ท่านอยากไปก็ไปเองเถอะข้าไม่อยากนี่นะ พื้นที่ทางด้านนั้นนั่นมัน